ติดตามเสียงของประชาชนจังหวัดเชียงใหม่กันบ้างค่ะว่ามีความคิดเห็นอย่างไรต่อโครงการคนละครึ่ง พลัส นะคะที่ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นโครงการคนละครึ่ง พลัส คือเศรษฐกิจฐานรากเสนอรัฐบาลพิจารณาควบคุมราคาขยายเวลารวมถึงเพิ่มวงเงินเพื่อบรรเทาภาระค่าครองชีพของประชาชน
ก็ดีเจ้าดีเจ้า ทุกคนก็ดียังไม่ได้ไปลงทะเบียนร้านค้าตลอดคิดว่าคงจะดีฟื้นขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่ง แม่ค้าก็หวังไว้เหมือนกันนะคะ รอพอได้อนุมัติก่อนแล้วเราก็จะได้ใจสิ้นเดือนนี้เลยจะได้รู้ว่าดีขนาดไหนแต่อย่างน้อยก็ดีขึ้นมาพ่อง อย่างน้อยก็ยังได้อย่างมาช่วยเหลือเนาะค่ะ
ดีที่เขาที่เขาเปิ้นใจมานะเปิ้นก็ว่าดีแต่สำหรับป้านี่คือป้าได้สัมผัสตรงนั้นแต่ป้าก็ว่าดีที่แบบคนที่แบบมีโอกาสได้ของรัฐเนี่ยก็ได้คนละครึ่งมันก็ยังดีอยู่ จ้ะ
ราคาถ้าควบคุมก็ดีนะ ควบคุมก็ดีเพราะว่าโดยส่วนตัวก็ไม่ชอบที่จะซื้อห้างใหญ่ๆสงสารโชห่วยเขาทั้งๆที่รู้ว่ามันแพงกว่านิดแต่ว่า มัน มันเป็นกำลังใจคนที่ระดับล่างเขาหากินได้เนาะ
ปรับปรุงให้ดูแลประชาชนพ่องก็ถ้าจะดี เพราะว่ามัน เป็นพื้นฐานในการดำรงชีวิต
นี่ครับมีประโยชน์มากช่วยได้เยอะครับ ครับผมขอบคุณครับ